ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Car ช่องที่รวมทุกความเร้าใจของคนรักรถ วันนี้เรามีของเด็ดมานำเสนอนั่นก็คือ MG Extender รุ่นปี 2026 กระบะสุดแกร่งรุ่นใหม่ที่ MG ตั้งใจพัฒนาให้เหนือกว่าทุกความคาดหมาย ทั้งดีไซน์ที่ทรงพลังเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือคำประกาศของ MG ว่าพวกเขาพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดกระบะระดับโลก เพียงแค่แรกเห็น MG Extender 2026 ก็สร้างความประทับใจทันทีด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและสง่างาม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมเส้นไฟ Daytime Running Light แบบ signature เฉพาะตัวทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครแม้ในระยะไกล ตัวรถยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วช่วยเพิ่มความบึกบึนพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะแบบ MG เมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมา MG Extender 2026 มาพร้อมขุมพลังที่พร้อมจะพาคุณไปทุกที่ คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.0 ลิตรที่ให้แรงบิดมหาศาลสำหรับงานบรรทุกและการขับขี่ในเส้นทางทุรกันดาร รวมถึงอาจมีรุ่นไมล์ไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ถูกปรับแต่งให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งในรอบต้นและรอบปลาย เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าพร้อมลุยทั้งดิน ทรายหรือภูเขาโดยไม่ต้องลังเล ภายในห้องโดยสาร MG Extender 2026 ถูกออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายมากกว่าที่เคย เบาะนั่งนุ่มสบายใช้วัสดุคุณภาพสูง แผงคอนโซลออกแบบใหม่โดยมีจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วเป็นศูนย์กลางควบคุมระบบความบันเทิง พร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ความรู้สึกทันสมัย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบชาร์จไร้สายและเครื่องเสียงระดับพรีเมียม บรรยากาศภายในตกแต่งด้วยไฟ ambient light เพิ่มความหรูหราในทุกการเดินทาง เรื่องความปลอดภัย MG ก็ไม่เคยละเลย Extender รุ่นใหม่นี้จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยหลัง โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ MG Extender 2026 โดดเด่นคือความอเนกประสงค์มันถูกออกแบบให้เป็นได้ทั้งรถทำงานและรถท่องเที่ยวในคันเดียว กระบะท้ายขนาดใหญ่สามารถบรรทุกของหนักได้อย่างสบาย พร้อมฟังก์ชันเสริมอย่างช่องต่อไฟและระบบเปิดฝากระบะอัจฉริยะ ช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง ขับในเมืองก็สบายขึ้นเขาก็มั่นใจ ในยุคที่รถกระบะไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานแต่ยังเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ MG Extender 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบมันคือการผสมผสานระหว่างพลังความสบายและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว MG แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้แค่สร้างรถ แต่สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ยกระดับขึ้นอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยสายทำงานหรือคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์ MG Extender 2026 คือรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ มันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือคำประกาศของพลังและความภูมิใจ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะโลกของกระบะกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล